กราบสวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับ La'Fu นะคะ วันนี้เกมที่เราจะมาเล่นมีชื่อว่า Creepytale มันแปลว่าเรื่องที่น่าขนลุกอะค่ะประมาณนี้ เกมนี้มันเป็นเกมคล้ายๆกับแนวปริศนาค่ะ ให้เราแก้ไขปริศนาต่างๆ เพื่อให้ผ่านแต่ละด่านแต่ละด่านไปได้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในเกมเนี่ยมัน story มันอาจจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้บทที่1นะคะ ผีเสื้อที่สวยงาม ผีเสื้อแสนสวย เหมือนจะมีเด็กชายคนนึงเดินมาในมือถือตะกร้าเห็ด แล้วก็กำลังเก็บเห็ดใส่ตะกร้านะคะ แล้วเหมือนเขาก็เรียกเพื่อนเขา มาเก็บเห็ดด้วยกัน อ๋อ นี่ก็คือจะเป็นตัวละครของเราเนาะ ใส่ชุดสีเขียว อ่อนๆ แล้วเขาก็สอนเราว่าถ้าเรากดซ้ายขวาเนี่ยก็คือเดินหน้า เดินทางซ้ายก็เดินทางขวา แล้วก็ spacebar ก็จะเป็นกระโดด ตัว Z ก็จะเป็นเก็บของ โอเค อันนี้เหมือนเราจะต้องเก็บเห็ดให้หมดนะคะ อ๋อ มีผีเสื้อที่เป็นสีทองบินมาด้วย เราก็จะต้องตามไป อันนี้เราเจอบ้านหลังนึง ไม่รู้ว่ามันเป็นบ้านอะไรนะคะ แต่ว่าเด็กชายคนเมื่อกี้เข้าไปแล้ว แล้วเราต้องยังไงต่ออะ กระโดดขึ้นไม่ได้ แอบดูได้ไหมอะ ปึ๊บ โห ในบ้านก็คือมีปีศาจ2ตัวนะคะ กำลังจับเด็กผู้ชายคนเมื่อกี้ ไปไหนไม่รู้ ซึ่งเหมือนเราจะต้องช่วยเพื่อน แล้วยังไงต่ออะ อุ้ย หลบกันหลบกัน เหมือนในบ้านจะมีปีศาจอยู่2ตัวนะคะ อันนี้เราเก็บเห็ดมาไว้ทำอะไร แล้วยังไงต่ออะ แอบดูได้อีก ตอนนี้เหลือปีศาจอยู่แค่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ประตูบานเมื่อกี้ที่มันจับเด็กชายเข้าไปอะ มันล็อก เหมือนเราจะต้องเข้าไปในบ้านอะ แล้วเราจะต้องทำไงให้เข้าไปในบ้านได้ อ๋อ และเห็ดนี่มีไว้ทำอะไรอะ อ๋อ เหมือนเอาเห็ดไว้วางหลอกล่อ สัตว์ประหลาดตัวเมื่อกี้ แล้วเราก็ต้องเคาะประตู แอบก่อนแอบก่อน โอ้มันเจอแล้ว เอาแล้วเราจะเข้าไปไงอะอ๋อ โอเค อันนี้เราก็เข้ามาในบ้านได้แล้วนะคะ ในบ้านมีอะไรบ้างอะ อุ๊ย เธออยู่ๆฉันก็ตายอะแล้วฉันจะต้องทำยังไง แต่เมื่อกี้หีบมันเปิดได้ อ๋อ อุ๊ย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  ไม่ทัน อ๋อ ก็คือเราต้องไปซ่อนในหีบนะคะ เร็ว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  ปิดสิ โอเค มันเข้ามาแล้ว แล้วเหมือนมันก็จะหลับแล้ว อ๋อ ไอ้ผีเสื้อตัวเมื่อกี้ก็คือเหมือนกับเป็นตาของปีศาจ นะคะ มันไปแล้ว เราก็จะต้องออกมา แล้วไงอะประตูมันล็อกอะ แล้วเราทำยังไงได้บ้างอะ เอ๊ะ ทำยังไงได้บ้างนะ อันนี้คืออะไรอะ เหมือนเราได้ อะไรอะที่กั้นของประตูเหรอ คล้ายๆผ้าแล้วมันเอามาทำอะไรได้บ้างอะ อ๋อ เอาเป็น ต่อขาเก้าอี้นะคะ แล้วก็ เหมือนเราจะต้องขึ้นไปเหรอ ฮึบ แล้วไงอะ แล้วยังไงต่อ อ๋อ ก็คือเลื่อนไปเอากุญแจ กุญแจอยู่ตรงนี้นี่เอง เมื่อกี้ไม่เห็น โอเค เราได้กุญแจมาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะต้องเข้าไปด้านใน เอาเข้าไปสิ แล้วฉันจะเข้าไปยังไงล่ะเธอ โอเค ตอนนี้เราผ่านมาได้แล้วนะคะ เรากำลังจะไปอีกห้องหนึ่ง เสียงเกมก็หลอนๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอา ก็คือเราออกมาข้างนอกเหรอ อันนี้คืออะไรอะ กระดุม เหมือนจะเป็นกระดุมของเด็กผู้ชายที่เป็นเพื่อนเขานะคะ อุ๊ย เอ้า <laughs> ตายเฉย ฮึบฮึบเอ้า ทำไมมันกระโดดไม่ได้อะ เออ โอเค แล้วเราจะไปยังไงต่ออะ เหมือนมีผีแอบมองเราอยู่ เราดันไม้ให้ร่วงแล้วเราก็ลงไปอุ๊ย ฝั่งนี้มันมีอะไรให้เราเก็บบ้างไหมอะ เหมือนจะไม่มีอะไรนะ โอเค ฮึบ นี้เราเก็บได้ไหมอะได้ แล้วอันนี้คืออะไรอะกดตัว X เหรอ อุ้ยเหมือนปีศาจจะตามเรามาแล้ว ฮึบ ฉันจะต้องทำยังไง แล้วก็เหมือนจะต้องเก็บ บันไดทีละขั้นเหรอ ต่อไปเรื่อยๆ <laughs> ล่วงตาย โอเคเรามาลองใหม่นะคะ อุ้ย มันเราจะต้องใจเย็นๆกับมัน ถ้าเรารีบเราจะตก ข้างล่างตาย เธอมันจะถึงแล้วอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค อันนี้เก็บได้ไหมอะโอเคเก็บได้ ไปกันต่อค่ะ โอ้เหมือนลมแถวนี้จะแรงมากเลยนะ อันนี้คืออะไรอะเราเก็บได้ไหมอะ เหมือนมันเป็นกลไกอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะคะ โอ้ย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 มันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว โอเค เหมือนเราจะต้องดึงอันตรงเนี้ยไม้ตรงเนี้ยให้ปีศาจมันร่วงลงไปนะคะ ฮึบฮึบฉันจะดึง ไม่ทันจ้า เดี๋ยวเรามาลองกันใหม่อีกทีนึง หรือว่าเราจะต้องดึงอันนี้ก่อน แล้วเราก็ค่อย อ่ะ ไม่ได้ เราต้องทำยังไงอ่ะ กระดึบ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  ไปเร็ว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 อุ้ยทำไมมันวิ่งช้าจัง มี speed ไหมอะ ถ้าเราอยากให้มันวิ่งเร็วๆเราต้องกดตรงไหนอะ เราจะต้องทำยังไงอะ อะไรอะ เอาใหม่ ไปวิ่ง วิ่งดิเอวิ่งวิ่ง เร็ว เนี่ยมันจะถึงอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ทัน ขออีกรอบ ไปเร็ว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 วิ่งดิเอวิ่ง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  เฮ้ยทำไมมันเก็บไม่ได้อ่ะ
จะกดตัวอะไรอะ
โอเค เอาเป็นว่าฉันเข้าใจก็ได้ เหมือนเราจะต้องกลับไป แบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองกันใหม่อีกรอบหนึ่ง เอาวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ย รู้สึกว่าวิ่งจนเหนื่อยละ ฮึบ <laughs> ในที่สุดมึงก็ตามกูมาไม่ได้ ฮ่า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  ในที่สุดฉันก็ผ่านด่านนี้ได้สักที ตัวนี้เราต้องปล่อยไหมอะ ปล่อยไม่ได้
Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.